ชอบอะไร จะ หาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ ฉันรักเธอ อย่าปล่อยเผลอให้รักเธอข้างเดียว
สวัสดีครับ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่ รักหมดใจ ถ้ารู้ว่าชอบอะไร จะ หาให้เธอ
ฮัลโหล
พูดไม่ค่อยเก่งแต่ ฉันรักเธอ อย่าปล่อยเผลอให้รักเธอข้างเดียว อย่าปล่อย
สวัสดีวันศุกร์ครับ
ให้ฉันรักเธอข้างเดียว
<laughs> โฮล่ะ สวัสดีวันศุกร์ครับผม พรุ่งนี้บุ๋นมี มีไปงาน cast ด้วยเป็นงาน cast sport ครับผม แต่ อืม ไม่ชัวร์ว่าจะอยู่ถึงตอนเย็นได้ขนาดนั้นไหม แต่ พอต้องมีบินไปต่างจังหวัดต่อฮะ หนูเทาเป็นไงบ้าง หนูเทาโดน ค่าเข้าโรงพยาบาลไปสี่หมื่นไม่ไม่ไม่เกิน ประมาณหกหมื่นได้ครับ ก็คือ โดน โดนค่าไฟท้าย ไฟท้ายไปหมื่นเท่าไหร่นะหมื่นเจ็ด เปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนท่อใหม่อีก อีกหมื่นห้าได้ครับผม แล้วเปลี่ยนตัวสเกิร์ตหลังอีกเกือบ หมื่นสอง ทำสีอีกประมาณ สามหมื่น ก็คือพังเละเลย <laughs> แล้วคือไม่ใช่อะไรด้วยนะ เราขับอยู่ดี แล้วเขาก็ขับมาชนเราเฉยเลยอ่ะ สวยแท้ๆ ดีนะมีรถสำรองขับอยู่ ได้เจอคนที่ตามหา คือ อยู่ๆก็เสียตังค์เกือบตั้งเท่าไหร่อ่ะ ห้าหกหมื่นอ่ะ ขอโปรโมทเสื้อก่อน เสื้อน่าจะใกล้ๆวางขายประมาณ น่าจะประมาณอ่ากลางเดือนนี้ละฮะ มีสองสีด้วยกันก็คือสีแดงกับสีดำ บุญก็จะทำแบบ อืม กี่ตัวแรกนั่นแหละจะมีลายเซ็นเป็นแบบลายเซ็นแบบปัก เป็นลายเซ็นของบุญเลยอยู่แถวๆขอบขอบเสื้อ ก็น่าเป็นแบบ limited แหละ แต่ดีที่แบบไม่ไม่เอ๊ะพูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย อ๋อเรื่องรถเรื่องรถคือ ไอ้นี่ไม่เป็นไรครับผมเป็นแค่รถอย่างเดียวแต่ตัวบุญนะสบายดี ขอกำลังใจนะช่วงนี้เขายังสอบกันอยู่หรอ ก็สำหรับใครที่สอบช่วงนี้ก็สู้ๆนะครับผม เป็นกำลังใจให้เด้อ Hi Interfan อ๋อเพิ่งรู้ช่วงนี้เขายังสอบกันอยู่ วันนี้เป็นรับปริญญามา เอ อาร์ มา เดี๋ยวเพิ่งเวียนหัวนะบุญก็เวียนหัวเหมือนกัน คิดถึงเหมือนกันครับผม มันไม่มีงานเปิดที่เราแบบสามารถจะเจอกันได้เลยอ่ะ มันจะมีไหมนะ คิดก่อน อืม งานเปิดมันไม่ค่อยมีเลยอ่ะ จริงๆไม่ค่อยอยากให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นั่งรถมาจากต่างจังหวัดไกลๆอะไรอย่างนี้ อันตราย ตอนนี้ก็เวลาสามทุ่มห้าสิบนาทีแล้วครับผม ใครง่วงก็ไปนอนก่อนได้เด้อ แต่พรุ่งนี้วันหยุดนี่พรุ่งนี้ เพราะวันนี้วัน วันนี้วันศุกร์ถูกไหม เหงาไม่มีอะไรทำเลยไลฟ์เล่นๆ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป Good evening พรุ่งนี้วันเสาร์ ใช่วันนี้วันเสาร์ก็สำหรับใครที่เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับเดินทางกับเดินทางไปดีๆเด้อ พรุ่งนี้บุญก็หลังจาก เอ่องานแคสเสร็จบุญก็บินไปเชียงใหม่ต่อเลย จะไปหลั่นล้าที่เชียงใหม่สักพักหนึ่ง อืม อ๋อ เอ่อสำหรับโปรเจกต์ใหม่สิบวินะครับผมที่เห็นนะมันยังไม่มีอะไรเลยอย่าเพิ่งด่าบุญใจเย็นๆมันขึ้นแค่สิบวิเองยังไม่รู้อะไรเลย ผมยาวแล้วอะ มันไม่มีอะไร แค่สิบวิเองสิบวิยังไม่ทันได้เห็นอะไรเลย ว่าปวดคอ <laughs> ตอนนี้เพิ่งสามทุ่มห้าสิบสองเองสิ้นเจ้าฮะ แสนจะ <laughs> พอเราไม่ยอมผมนานๆนะผมมันสุขภาพดีขึ้นเยอะเลยมันไม่กรอบแล้วอะ ผมเด้งเด้ง เงยเงยเงย เดี๋ยวเราผมลงให้สุดดูถึงไหนเนี่ย ถึงจมูกแล้ว ตอนเล่นเป็นเฮียวินอะผมบุญยาวประมาณถึงเนี่ย ตอนที่มัดผมเป็นเฮียวินผมยาวถึงปากอะตอนผมทอง อ้วนขึ้น พี่บุญหน้าสาวมากอ้าวเฮ้ย หน้าเมนสาวเลยหน้าดุจะตาย
เพียงคนหนึ่ง ของเธอ
<laughs> ผมเด้ง
งานความลับนั้นอยู่ภายใน ก็ไม่
เปรมบุญเปรมบุญอะไรพี่มาร์คบุญเปรมเหอะ
ดูกลัวจะเสียใจ
เสื้อสวยใช่ครับผมเสื้อนี้คือเสื้อของแซมมี่นะครับผม ก็ใครที่ยังไม่มีก็สามารถสั่งได้นะครับผมกับทางแซมมี่เนาะ แบรนด์สแมนสแมนเนาะ
เราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหว
แล้วก็อ๋อแล้วก็มีแบรนด์ของยอดนะครับผมแบรนด์สุโคย ก็ยังสามารถสั่งซื้อได้อีกสี่วันก็ปิดแล้วเนาะ รีบสั่งซื้อได้นะครับผมแบรนด์สุโคยของสุดยอดนั่นเอง อ่าเสื้อเขาเท่นะจะบอกให้มี reflect ด้วยขายก่อนขายก่อน
ยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป หากเป็นใคร ไม่ใช่เธอ สักวัน
ใน teaser สิบวิอะ ดูไหมบุญ ship คู่ไหนสุด บุญ ship คู่แซมพายสุดแหละ
เป็นเธอ ที่คุ้นเคย ก็เลยต้องยับยั้งเพราะฉันใจ
ใครจะเปิดบ้านแซมกับพายรีบเปิดเลยนะฮะ
ปิดบัง
คู่นี้น่าน่าติดตามมาก
แต่มันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล
เห็นไหมมีคนชอบคู่แซมพาย แซมพายน่ารัก
จะบอกไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสน
อ้วนจัง
ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารัก
จะให้เล่าเหรอ <laughs> เล่าก็ไม่สนุกสิต้องลองติดตาม บุญก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะ ออนเมื่อไหร่ โปรเจกต์นี้บุญเปรมไหมไม่บอก น้องพายพลิกบทมากใช่พายพลิกบทมากตอนที่ตอนที่น้องพายกับแซมถ่ายอ่ะบุญก็ไปอยู่หน้ามอนิเตอร์คือแบบจิกอ่ะจิกขาตัวเองสุดแบบจิกแบบ
จะบอกไป หากแค่เพียงเอื้อมมือ
โปรเจกต์นี้เป็นบุญและดูออกรู้ได้ไง บุญอาจจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร เอ่อลุคแบบใส่แว่นมาเด็กเรียนแต่อาจจะเป็นแบบ ยังไงอ่ะแบบโหดๆก็ได้เวลาอยู่สองคนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นคนโหดๆก็ได้พออยู่สองคน ใครจะไปรู้ตอนนั้นคนอื่นอาจจะแบบแอปแบบเป็นเด็กเนิร์ด อ่านนิยายเยอะไปปะวันเนี้ย โอ้ปวดคอ กินข้าวเลยยังกินแล้วครับผม ใครมีทำงานอะไรพรุ่งนี้ก็รีบนอนได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวสักพักบุญก็คงจะนอนแล้วพรุ่งนี้มีงานเช้าเอ้ย พรุ่งนี้มีงานบ่ายๆแหละจะต้องรีบไปแต่งหน้าทำผมแต่เช้าเลย <coughs> เออขอโทษที่กิ้งไม่ไหวอ่ะอยากลงไปนอน สบายสบาย เดี๋ยวไปนอนแล้วนะมาหามาไลน์ให้หายคิดถึงเฉยๆก็ใครถ้าเกิดไปงานพรุ่งนี้นะครับผมก็เจอกันได้นะครับผม บุญใกล้ตูบแล้ว โลแบตเตอรี่ ผมไปนอนแล้วนะ ไปนอนแล้วนะ ไปแล้วนะฝันดีครับ ฝันดีนะ บ๊ายบายดูหนวดดิอืม <laughs> ไปนอนแล้วนะฮะบ๊ายบาย ไปนอนแล้วนะฮะบ๊ายบายฝันดี บ๊ายบายครับ ดี ดีดีฝันดีครับบ๊ายบาย good night โอ้ยผม good night นะฮะ บ๊ายบาย ฝันดีครับ